มาครับวันนี้นะครับ มาดูนะครับลูก KF31 นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ครับ ท้อง4 เดือนครับตัวนี้ครับ
เอาพี่กด2 ล้าน
ใครเป็นพ่อพันธุ์นะ
KF31
KF31 นะครับตัวนี้ครับ
สองวีโก้2 ล้าน 4 เดือน
ท้องวีโก้2 ล้านนะครับ ตั้งครรภ์4 เดือนนะครับตัวนี้ครับ สวยมากเลยครับ แข้งขาหน้าใหญ่หมดนะครับ ดำครับออกบดนิดนึงครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้นะครับ13นะครับ สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ เนี่ยครับ สวยมากครับหัวอยู่พิกัดโซนอำเภอห้วยแถลงนะครับจังหวัดโคราชนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับ หน้านะครับ สวยมากครับ
นี่ตรงนี้
ตัวนี้นะครับไม่มีตำหนินะครับ
รับประกันตรงนี้
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเนี่ยครับสวยมากเลยครับ ดูใกล้ๆอีกรอบนะครับ ขาหน้าใหญ่นะครับหลังก็ใหญ่ครับ มันขาใหญ่ครับสูงเท่าไหร่นะ
150
สูง150ครับตัวนี้ครับ ดูหน้าตาอีกรอบครับใกล้ๆครับ นี่ครับสวยมากครับ ฟังอีกรอบนะครับเปิดราคานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่นะครับ13นะครับหรือว่า130,000นะครับ ต่อรองนะครับผม นะครับมาแล้วครับดูใกล้ๆอีกรอบนะครับเนี่ยครับ ใหญ่มากเลยครับ ท้อง4 เดือนนะครับ ยังไงถ้าสนใจนะครับมา สอบถามได้นะครับ หัวอยู่อำเภอห้วยแถลงนะครับ จังหวัดโคราชนะครับ ลูก KF31 นะครับ พ่อพันธุ์วีโก้เนี่ยนะ
กด2 ล้าน
วีโก้2 ล้านนะครับพ่อพันธุ์นะครับ ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยครับ สนใจนะครับตัวนี้ครับเปิดราคานะครับ นี่ครับดูหน้าครับใหญ่ๆครับหน้าโบ๊ทนะครับนิดหน่อยนะครับ ลำคอใหญ่มากครับเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ สวยสวยครับสวยมากครับตัวนี้ครับ ดูอีกรอบครับ ลำตัวใหญ่มากหนามากครับ เนี่ยครับ สนใจนะครับอย่าลืมนะครับอยู่อำเภอห้วยแถลงนะครับโซนอำเภอห้วยแถลงนะครับจังหวัดโคราชนะครับ เปิดราคาที่13นะครับหรือว่า130,000นะครับ สนใจนะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ